ก็ ช่วงนี้ นะ ก็จะมีการสอบ นะ ของ เรียกว่าสอบพระนวกะหรือพระภิกษุที่บวชใหม่นะ ผู้ที่ยัง ไม่ได้ผ่านการเรียนนะการเรียนธรรมะ นะ การศึกษาพระธรรมวินัยนะ นั่น ทุกปีก็จะมีการวัดผลการเรียน นะการเรียนภาคปริยัติ นะ พระสงฆ์องค์เจ้า นะเมื่อบวชมาก็ต้องศึกษา นะศึกษา ในพระธรรมคำสั่งสอน นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็แบกกดแบกบาตรเข้าป่าเข้าเขานะ เออ เมื่อเราไม่ศึกษาเราจะรู้แนวทางการประพฤติปฏิบัติมันก็เป็นไปไม่ได้ นะ พระพุทธเจ้าบัญญัติธรรมเนี่ยไว้เนี่ยมันจำนวนเยอะมาก ไม่ใช่น้อยๆนะ ใครจะศึกษาให้รู้ทั่วถึงเนี่ยของธรรมของพระพุทธเจ้านั้นจะยาก ยากมาก นะ แม้แต่พระสารีบุตรเนี่ย นะ ผู้มีปัญญามากเนี่ย ก็ได้เป็นแต่ นะ นะ เขาเรียกว่า นะ พุทธสาวกนะก็คือเป็นผู้รู้เหมือนกันแต่ไม่รู้มากเท่าพระพุทธเจ้า นะที่รู้ นะ เป็นบุรุษมหาที่รู้ยิ่งที่สุดเนี่ยไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้า นะ ท่านก็บัญญัติธรรมไว้ต่างๆนะ นั่นผู้ที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนา ก็ต้องเรียนต้องศึกษา ว่าจะปฏิบัติยังไง นะจะถูกต้องตามพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่ศึกษาเราก็จะเกิดความลังเลสงสัยว่า เอ๊ะนี่มันใช่เหรอเอ๊ะนี่มันถูกเหรอ บางทีก็ออกนอกพุทธศาสนาอีก นะบางทีก็เอาศาสนาอื่นเข้ามาปนในพระพุทธศาสนา เลยไม่รู้ว่า อันไหนคือ หลักปฏิบัติที่แท้จริงนี่ก็ยากนะ แต่การศึกษาเนี่ย มันก็ศึกษาเอาแค่ เรานะประพฤติปฏิบัติเพื่อถึงการพ้นทุกข์ก็พอแล้ว นะไม่จำเป็นต้องรู้หมดหรอก ถ้ารู้หมดก็คือพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าต้องมีธรรมะเยอะๆเนี่ยนะ เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อสอนตามอุปนิสัยนะแก่มนุษย์ นะแก่เทวดา นะแก่สัตว์สัตว์สัตว์เดรัจฉานพระเจ้าก็โปรดนะ ไม่ได้แค่โปรดมนุษย์อย่างเดียวนะ ท่านก็โปรด เรียกว่าโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายเนี่ย นะท่านโปรดหมด นะ โปรดสัตว์เดรัจฉานบาง อย่างเช่นช้างเนี่ย นะ จนถึงขนาดมีภูมิอัตภูมิธรรมที่จะได้เป็นพระโพธิญาณ นั้นความปรารถนาที่ตั้งไว้นะจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็มี นะ นั่นไม่ใช่ว่าโปรดแค่มนุษย์อย่างเดียว นะ ส่วนคนที่จะได้รับธรรมะ นะได้รับธรรมะ ที่เหมาะสมเนี่ย เขาเรียกว่าตามอุปนิสัย ธรรมะพระพุทธเจ้าที่ให้แก่สาวก นะให้แก่เทวดานะ ก็ย่อมมีความแตกต่างกันตามอุปนิสัย นะ จริตนิสัยของคนเนี่ยมันมีหลายจริต นะเราเรียกว่าความคิดของคนเราเนี่ยมันนานาจิตตัง นะบางคนก็มีทิฏฐิมานะ นะบางคนก็เป็นคนว่าง่ายสอนง่าย บางคนก็ นะเป็นคนจริตโทสะเนี่ย บางคนก็เป็นจริตราคะเนี่ยชอบรักสวยรักงามเนี่ย นะ นั่นคุณธรรมนะที่จะเอาให้แต่ละบุคคลสอนเนี่ย มันต้องเหมาะสมแก่เหตุแก่ปัจจัย นะ มันถึงจะนะทำให้ผู้นั้นนะ มีสติปัญญาเข้าใจในอรรถในธรรมได้ นะนั่นการศึกษาเบื้องต้นก็คือการปริยัติก็คือการเรียนก่อน การเรียนนี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่านะ จะเป็นผู้บรรลุพระอรหันต์ได้นะการเรียนนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้น นะพระพุทธเจ้าตรัสธรรมะอะไรมั่ง นะเราเราควรตั้งมั่นในธรรมอันไหนเป็นธรรมเบื้องต้นกัน นะธรรมก็มีธรรมมันเบื้องต้นธรรมท่ามกลางและธรรมที่สุดนะธรรมะมันเป็นที่สุด นะอย่างพวกเราเนี่ยเป็นพระหัสเนี่ย นะบางทีกำลังเรามันได้เล็กๆน้อยๆเราก็ทำตามกำลังของเรา นะ นะแต่ เราก็ต้องรู้ว่า คฤหัสถ์อย่างเราเนี่ยเราควรจะอาศัยธรรมะอะไรเป็นเบื้องต้น นะ เออมีความยึดคุณธรรมข้อใดนะไว้ประจำในจิตในใจของเราเพื่อเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ เพื่อฝึกอุปนิสัยของเรานะ แต่ส่วนมากคนเราเนี่ย นะจะสำคัญตนทั้งนั้นน่ะฉันฉลาดฉันรู้ฉันเก่ง แต่เก่งประเทศนี้เก่งไม่เคย เขาเรียกว่าเป็นบุคคลไม่น่าเคารพไม่น่านับถือ นะไม่รู้จารีตประเพณีในขนบธรรมเนียมต่างๆพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยยอมรับมากนะหนึ่ง อาจารย์บอกให้นะ กว่าจะเป็นพระได้เนี่ยมันฝึกเยอะมาก ฝึกหลายอย่าง นิสัยอันไหนที่เราเคยชินชินกับโลกเนี่ย เราต้องมาปรับปรุงแก้ไขเรา มารยาทอันตามอันใดที่เราติด เคยมีมาเนี่ยความสะดวกสบายที่เราเคยเป็นมา มาเป็นพระเนี่ยมันต้องฝึกหมด นะเราจะเอาความเห็นเราเป็นที่ตั้งมันไม่ได้เพราะความเห็นของเราเนี่ยมันบริสุทธิ์ไม่ได้ นะเพราะมันยังสกปรกอยู่ ความโลภล่ะละได้หรือยัง ความโกรธล่ะละได้หรือยัง นะศีลน่ะตั้งมั่นได้หรือยัง นะมโนจิตอันชั่วหยาบทั้งหลายเราละได้หรือยัง มันก็ละไม่ได้มันจะหาความบริสุทธิ์มาจากไหน นะ นั่น ความบริสุทธิ์ทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ นะมันต้องหาแนวทาง นะพระพุทธเจ้าสอนไว้หมดวิธีกำจัด นะ ราคะนะโทสะเนี่ย โลภะของเราเนี่ยเราจะแก้ยังไงเนี่ย นั่นการศึกษาเบื้องต้นนะ ก็ได้แก่ปริยัติเนี่ยก็ต้องศึกษาก่อนดูแนวทางก่อน นะ ว่าเราจะต้องปฏิบัติอะไร แต่โดยหลักแล้วนะพระพุทธเจ้าก็ธรรมะมันเยอะแยะมากมายข้อปฏิบัติก็มีมากมาย ท่านก็ให้เบื้องต้นก่อนเขาเรียกว่าไตรสิกขา ก็ศึกษาศีลก่อน เราศีลสะอาดบริสุทธิ์ไหม นะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นเรื่องศึกษา ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องศึกษาของพระภิกษุสงฆ์องค์ข้าเจ้าอย่างเดียว นะเราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยก็ควรศึกษา นะไม่ใช่ว่าทำอะไร ไม่ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยก็สำคัญว่าตนดีกว่าคนอื่นตัวเองเข้าใจตัวเองรู้เนี่ยโอ้ยากนะ คำสั่งสอนพระเจ้าเนี่ยมันเยอะมาก นะขนาดอาจารย์ศึกษานี่ ยังไม่สามารถรู้ทั่วถึงธรรมของพระพุทธเจ้าได้นะ มันยาก นะ นั่นเพื่อศึกษาแล้วต่อไปเราก็ไปประพฤติปฏิบัติ นะปฏิบัตินะ เขาเรียกว่าปริยัติเมื่อมีปริยัติแล้วศึกษาข้อธรรมเหล่านั้น แล้วเอาข้อธรรมเหล่านั้นมาตั้งไว้ในจิตในใจของเราเพื่อเอาไปปฏิบัติให้เราเป็นไปตามอรรถตามธรรม นะที่พระเจ้าวางไว้ เมื่อเราพิสูจน์ได้แล้วเนี่ยคราวนี้มันก็เป็นความรู้ความเข้าใจ นะมันไม่ใช่เอาปริยัติมาฟาดฟันกัน นะเหมือนทุกวันนี้ นะใน YouTube ในอะไรก็ดี นะชอบเอาปริยัติมาฟาดฟันกัน นะถ้าประเภทนี้เขาบอกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด คือรู้รู้ทุกอย่างแต่แก้นิสัยตัวเองไม่ได้ตัดนิสัยตัวเองไม่ได้มันใช้ไม่ได้ อันนี้เขาไม่ใช่เรียกว่าคนพุทธนะ คำว่าพุทธะเนี่ยก็คือผู้ที่ นะ เออตั้งอยู่ในพละกำลังที่เป็นผู้รู้แล้วปฏิบัติจนเห็นผลแล้วเนี่ยเข้าใจแล้วเนี่ยเขาเรียกพุทธะ นะแต่ถ้ายังมีการกระทำชั่วหยาบอยู่วาจาชั่วหยาบอยู่ มีมโนจิตชั่วหยาบอยู่อันนี้เขาไม่ได้เรียกพุทธะนะ เออเขาไม่ได้เรียกพุทธะ นะเพราะไม่ได้รู้จริงอ่ะรู้เพื่อเอาข่มคนอื่น รู้เพื่อเอาวิวาทะกับคนอื่น นะหลวงปู่ชอบท่านจะพูดว่านะผู้รู้จริงอ่ะเขาไม่ทะเลาะกันหรอก ไอ้ที่ทะเลาะกันน่ะมันไม่รู้จริงสักอย่าง นะอุปมานะ เหมือนคน ตาบอดกับคนตาดี นะ คนตาดีว่าเนี่ยช้างมีรูปร่างลักษณะอย่างนี้อย่างนั้นนะเนี่ย แต่คนตาบอดมันไม่เห็นมันไปจับหางช้าง มันก็บอกว่าอ๋อช้างเหรอมี มีลักษณะเรียวๆยาวๆนะมีขนนะเป็นผู้ผู้ ตาตาบอดมันไปจับขาช้างมันก็บอกอ๋อช้างเหรอมีลักษณะเป็นแท่งขึ้นนะยาวๆ นะขึ้นมาเป็นลำ สรุปแล้ว คนตาดีจะอธิบายยังไงให้คนตาบอดเข้าใจมันก็ยาก นะนั่นในพุทธศาสนาเนี่ยต้องอาศัยทั้งปริยัติ เมื่อรู้ปริยัติแล้วก็ต้องเอาไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยเพื่อให้เข้าใจ นะมันจะเกิดปัญญายิ่งเราปฏิบัติเนี่ยเราจะเข้าใจข้อธรรมอย่างนั้นอย่างกว้างขวาง นะอย่างมีอย่างเหตุผลด้วย นะขณะที่เราปฏิบัติจนเข้าใจถ่องแท้ จนละความชั่วเราได้แล้ว จนเราปิดกั้นนะบาปอันเป็นอกุศลได้แล้ว จนเรารู้แล้วว่าทางใดเป็นทางบุญทางกุศล ที่จะนำความสุขนำประโยชน์นั้นมาให้แก่เราโดยถ่องแท้ เราก็จะได้รับประโยชน์นะจากการศึกษาและการปฏิบัตินั้น นะจนดับทุกข์ได้แล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าปฏิเวธหรือปฏิเวทะ นะปฏิบัติจนเข้าใจแล้ว สรุปแล้วความสุขมันอยู่ที่ใคร มันอยู่ที่เราเนี่ย นะความสุขมันอยู่ที่เรา นั่นอย่างเรามาเข้าวัดเนี่ยเราดักอะไรตัวเองได้มาก เข้าวัดมากี่ปี เรานำคำสั่งสอนครูบาอาจารย์ไปประพฤติปฏิบัติหรือไม่ นะไอ้ที่สอนสอนไปเนี่ยมันเป็นแค่หลักปริยัติ นะมันยังไม่เอาไปปฏิบัติ แน่ใจหรือว่าเราไปปฏิบัติกี่ข้อเนี่ย นะเราไปทำกี่ข้อ บางทีเราเอาไปโต้เถียงกับคนอื่นเนี่ยมันเถียงแค่ข่มคนอื่น นะมันไม่ได้รู้จริงเนี่ยเช่น นะ เราจะทำยังไงอ่ะให้เราประสบความสำเร็จ ในการเรียนรู้ธรรมะ ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะสมความสำเร็จในการศึกษา เราเป็นผู้รู้จริงไหมเราจะเข้าใจไง ทำยังไงเราจะเกิด เป็นผู้มีปัญญาเนี่ยคนเราควรใช้คุณธรรมข้อไหน เรามีวุฒิสี่ไหม นะมีวุฒิสี่มีฐานของการตั้งทำให้เป็นผู้เกิดมีปัญญาได้ไหม อันนี้มันก็เป็นเรื่องนะถ้าเราปฏิบัติตามนั้น นะบุคคลใดที่ปฏิบัติตามธรรมจะไม่ได้รับผลประโยชน์จากการประพฤติปฏิบัติมันเป็นไม่มี นะและอย่างครูบาเนี่ยก็ นะอาจารย์ก็ส่งเสริมอยู่ นะขนาดมีหนึ่งรูปนะ อาจารย์ก็พยายามสอนอยู่แต่บางทีมันก็มีเวลามั่งไม่มีเวลามั่ง เพราะอะไร เพราะต่อไปอ่ะมันเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติของเรา เราไม่ใช่พระพุทธเจ้าเราจะรู้ธรรมหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะเราก็ต้องศึกษา นะการปฏิบัติของเราอ่ะมันจะไม่เป็นหมันเปล่า นะไอ้ถ้าเพศเป็นหมันเปล่าเนี่ยก็คือไม่เอาฉันไม่สนใจฉันไม่ศึกษา นะฉันจะปฏิบัติอย่างเดียวฉันจะนะภาวนาอย่างเดียว นะ ผลสุดท้าย นะพอเรา เหมือนเราอยู่ในที่มืดนะ ไม่รู้ทิศทางไม่มีแสงสว่างแห่งธรรมเนี่ย มันเดินมันก็อาจจะชนต้นไม้ได้ อาจจะไปเหยียบใส่งูงูอาจจะฉกเราตายก็ได้ นะ นั่นจะไปรังเกียจปริยัติก็ไม่ได้ นะจะไปคิดว่าปฏิบัติเหนือกว่าปริยัติก็ไม่ได้ นะ ทุกอย่างสำคัญทั้งนั้น นะเหมือนเราอ่ะจะไปไหนอ่ะอ่ะไปจังหวัดนั่นจังหวัดนี่เราก็ต้องอาศัยแผนที่ ถ้าไม่รู้แผนที่เราจะไปได้ไหม อ่าถ้าสมมุติไม่มีถนนหนทางเนี่ยมีแต่ป่าเนี่ยมีแต่ป่า เราจะไปได้ไหมว่าเออจังหวัดนั้นอยู่จังหวัดไหน ขนาดมีถนนหนทางแล้วบางคนยังไปก็ยังหลงเลย นะนั่นแผนที่ก็สำคัญอยู่ นะ เครื่องนำทาง จี พี เอส เนี่ย นะแต่บางครั้งที่มันนำให้เราหลงก็เพราะเราใช้ไม่เป็น เราใช้ไม่เป็นเราไม่รู้แท้ เหมือนเราไม่รู้ปริยัติโดยถ่องแท้เราจะปฏิบัติให้มันเกิดผลมันก็ไม่ได้ ถ้าเราเข้าใจอ่ะว่าอ๋อเครื่องเหล่านี้ เพราะว่าต้องตั้งแบบนี้เขามีวิถีนำทางอย่างนี้ เขาให้เราเลือกเส้นทางได้ เราจะเลือกเส้นทางที่มันตรงหรือทางไหนเราก็เลือกเส้นทางได้เราสามารถเลือกได้อันนี้เขาเรียกว่าเราเข้าใจในเครื่องมือของเรา ก็เหมือนเราเข้าใจในเครื่องปริยัติเนี่ยเราก็สามารถนำมาประพฤติปฏิบัติได้ อันนี้ปริยัติเราก็ไม่รู้ นะเออมันก็ยากที่เราอยากเหมือนเราอ่ะเอ๊ะเราจะปฏิบัติยังไงเริ่มต้นก็ยังไม่รู้เลย นะเริ่มต้นยังไม่รู้ แล้วเราจะไปรู้ท่ามกลางและที่สุดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมีเบื้องต้น เหมือนเราเป็นเด็กเนี่ย ผู้ใหญ่กว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าจะแก่ชรามันก็ต้องมาจากเด็ก นะนั่นทุกอย่างก็ต้องมีการเริ่มต้นนะ นั่นการศึกษาเบื้องต้นก็ต้องมี นะคุณธรรมที่มันจะยิ่งยิ่งขึ้นไปมันก็ต้องอาศัยคุณธรรมเล็กๆก่อน นะคุณธรรมเล็กๆอุปนิสัยอันเบื้องต้นก่อน นั่นอย่างพวกเราเหมือนกัน นะเรื่องการให้ทาน นะการขวนขวายในทาน นะมันก็เป็นคุณธรรมเบื้องต้นที่เราต้องฝึกต้องสละนะเราไม่ใช่ทำทานเพื่อให้เราร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะไม่ใช่ การให้ทานก็เรียกว่าการสละละความตนี นะ การรักษาศีลนะเพื่อควบคุมนะกายวาจา นะไม่ให้ไปทำร้ายผู้อื่นไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่น นะเราก็ได้ชื่อว่าผู้ไม่มีเวร นะเมื่อผู้ไม่มีเวรแล้วย่อมต้องโศกเศร้าเสียใจไหม ไม่ต้องเสียใจกับอะไร นะผลกรรมที่ดีระหว่างเมล็ดที่ดี นะผลที่ดีก็ให้กับเรา นั่นเมื่อเรา ผ่านผลไม่ดีเนี่ยกรรมที่ไม่ดีมาให้เรา แล้วอ่ะเรารู้ไหมว่ากรรมบางอย่างมันเกิดจากอะไรของเรา เราก็ยังไม่รู้ ทำไมเราต้องประสบปัญหานี้ทำไมลูกเราต้องเป็นอย่างนี้ อ่ะ ทำไม ชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้นี่เราไม่รู้จักผลของกรรมไม่รู้จักวิบากของกรรม มันก็ยิ่งยากไปอีก มันก็หาจนต้นชนปลายไม่ได้เราก็เลยไม่เชื่อเลย นะไม่เชื่อว่าบาปมีไหมบุญมีไหมศีลมีประโยชน์ไหมมันไม่เชื่อนะ อ่าแต่ถ้าเราเห็นโทษเห็นโทษแห่งการทุศีล เห็นโทษวิบากกรรมที่มันให้กับลูกเราให้กับครอบครัวของเราให้ผลกับนะชีวิตของเราถามว่าเราจะรักษาศีลให้มั่นคงไหม นะเพราะศีลเขาก็บอกแล้วคุณแห่งศีลสีเรนะสุคติยันติ เนี่ย นะมีคติมีหนทางไปที่ดี สีเรนะโภคสัมปทานศีลเป็นที่ตั้งแห่งโภคทรัพย์ มันไม่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเราต้องมีเหตุต้องไปเสียทรัพย์ให้ใคร ให้เจ้ากรรมนายเวรต้องมาเอาทรัพย์เราไปมันก็ไม่มี นะเรามีทรัพย์ทั้งภายนอกภายในทรัพย์แห่งความเป็นอริยะ นะทรัพย์แห่งทรัพย์สมบัติที่เราหามาด้วยความสุจริตมันจะมีเหตุไหมว่าใครจะมาทำลายทรัพย์ของผู้มีศีลได้มันเป็นไปไม่ได้ ไม่งั้นพระเจ้าจะตรัสไว้ไงอันนี้สัจจวาจาที่แน่นอน สีเรนะนิพุติยันติ ศีลที่สุดเป็นเครื่องดับทุกข์เป็นเครื่องถึงที่สุดแห่งพระนิพพาน แล้วเราถึงหรือยังพอเราพิสูจน์ไม่ได้เราเจอไม่ได้เราก็ไม่มั่นอยู่ในศีล นะ นั่นสมาธิเหมือนกันนะศีลสมาธิ นะปัญญาสมาธิก็คือความตั้งมั่น นะตั้งมั่นอบรมนะมาดู นะมาพิจารณาในตัวเรา นะตั้งมั่นที่จะแก้ไขตัวเอง นะแต่ตั้งมั่นที่จะละบาปอกุศลทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเราละบาปเท่าไหร่ความสุขเราก็จะมีมากเท่านั้น ถ้าเราละบาปละกิเลสตัณหาเราได้น้อยความทุกข์เราก็จะมาก นะไม่มีตัณหากิเลสความโลภอันไหนความชั่วบาปอันไหนที่จะให้คนบุคคลนั้นเป็นสุขได้ครับ มันสุขได้อะสุขได้แค่ช่วงชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้น นะ มันไม่ได้สุขถาวร นะ เหมือนอุปมา นะเหมือนคนกินช็อกโกแลตเคลือบยาพิษเนี่ย กินรสมันก็หวานอร่อยแต่กินบ่อยๆเข้า นะโอกาสตายแห่งชีวิตนั้นก็มีความดับแห่งชีวิตนั้นก็มีแก่เรา นะเพราะมันไม่เป็นประโยชน์ที่แท้จริง นะทำบาปนะบาปเมื่อยังไม่ให้ผลเนี่ย มันอาจจะเป็นความสุขอยู่แต่ถ้าเมื่อไรบาปมันให้ผลแก่เราแล้ว นะเราก็จะทุรนทุราย เราก็พยายามจะปกปิดไม่ให้ใครรู้บาปของเรารู้ความชั่วของเรามันอาจจะทำกรรมหนักยิ่งขึ้นไปอีกก็ได้ นะเพราะคนชั่วเนี่ยก็ไม่อยากให้บาปปรากฏเหมือนกัน นะ นั่นแหละมันก็ยิ่งทำก็ยิ่งตัวเองก็ยิ่งติดเหมือน ปลามันติด แห นะติดตาข่าย ยิ่งดิ้นเท่าไหร่ตาข่ายก็ยิ่งพังไม่รู้กี่รอบผลสุดท้ายก็ดิ้นไม่ได้ก็ต้องตายคาที่อยู่ตรงนั้น นะ นั่นเราก็พยายามนะพยายามฝึกสมาธิ สมาธิก็คือเครื่องควบคุมจิตใจของเราให้แน่วแน่ นะต่อกุศลนะปัญญาก็คือการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอน ว่าจิตใจของเราเนี่ยมันตรงต่ออรรถต่อธรรมหรือไม่ นะนั่นนี่วันนี้นะขนาดฝนยังตกนะฝนตกพายุเข้า นะทุกวันศีลเนี่ยเราก็พยายามตั้งสัจจะของเรานะมีความมุ่งมั่นนะของเราที่จะไม่ขาด อันนี้มันก็เป็นบุญของเรานะ นะต่อไปนะการสร้างบุญสร้างกุศลมันก็จะยากทุกวัน นะเพราะอะไรเครื่องร้อยลัดแห่งกิเลสตัณหาเรามันมากขึ้นมากขึ้น นะการสละมันก็จะยากนะ นะการที่จะประพฤติปฏิบัติมันก็ยาก นะใครจะรู้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้ผลสุดท้ายก็ต้องรอวันใกล้ตาย นะวันใกล้ตายคือวันสรุปผลของเรา ว่าเราเก็บได้มากน้อยขนาดไหน นะเราไม่ใช่ว่าหาทรัพย์เพื่อเราอยู่ยืนยงคงกระพันอยู่ในโลกนี้นะไม่มีใครอยู่ นะแต่ถ้าเรามัวแต่หาทรัพย์อย่างเดียวอริยทรัพย์ภายในก็ไม่ได้เก็บได้หาได้สร้าง นั่นวันนี้วันศีลด้วยนะก็อันไหน ที่เรามาสมาทานแล้วเราก็ นะตั้งใจเอาไปรักษา นะศีลไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆขอแล้วก็มีเลย นะเราก็ต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติว่าเออข้อไหนเนาะที่เรายังบกพร่องอยู่ข้อไหนที่เรายังไม่สะอาดเนี่ย นะเราก็ทำให้มันสะอาดเสีย นะคนสมัยโบราณเขาถือศีลจริงๆนะ อืมไม่ใช่ถือเล่นๆนะอาจารย์เป็นเด็กน้อยเนี่ย เมื่อวันศีลมาแล้วไปเด็ดผักเด็ดดอกไม้ก็ไม่ได้ นะเออไปทำไร่ทำสวนก็ไม่ได้ นะวันศีลก็คือวันที่ต้องอยู่บ้าน นะทำความสะอาดบ้าน อยู่บ้านไม่ไปไหนไม่ทำกิจการอันใด นู่นเข้าวัดนะไปฟังศีลฟังธรรมฟังพระเทศน์ นะเป็นเด็กน้อยยังจำได้อยู่ นะบางทีเราเป็นเด็กน้อยอยากกลับบ้านกันหลับอยู่ในศาลา นะพอพระท่านเทศเสร็จเนี่ย นะ เออพวกโยมที่ไปวัดก็โปรยข้าวตอกดอกไม้เราก็นึกว่าฝนตก นะเราก็มีเม็ดข้าวสารมีอะไร นะมีข้าวตอกดอกไม้ นะมีดอกดอกไม้ในขันพอเทศเสร็จก็เหมือนนางอัปสรนาง นะ เทวดาทั้งหลายเขาอนุโมทนาโปรยโปรยข้าวตอกดอกไม้นะเออนั่นแหละเป็นเครื่องบูชาพระธรรมเนี่ย นะแล้วเสร็จแล้วก็ว่า ดอกไม้ที่มันตกข้าวเม็ดที่มันตกเขาก็กวาดกวาด เขาก็ไปโรยบ้าน เขาก็ไปโรยตามทุ่งนา นะเพื่อเป็นเครื่องป้องกันภัย นะเพราะการฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยมันก็ เนี่ยนี่ที่ฟังหลวงปู่ปู่เหรียญมาท่านก็บอกพูดเหมือนกัน เรามีคุณวิเศษมีคุณงามความดีอันไหนอะเวลาจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรแล้วก็อธิษฐาน นะเออคนโบราณนี่เขาก็แปลกนะก็ก็มีอะไรที่เป็นเครื่อง นะบุญกุศลเขาบางทีเขาก็อธิษฐาน ว่าเออขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าไปทำบุญทำนี่มานะขอให้ข้าพเจ้าอานิสงส์รักษาศีลมานี้ช่วยรักษาต้นไม้นี้ให้งอกให้เงยนะเป็นพลาหารในค่ายให้ข้าพเจ้าและครอบครัวได้มีความสุข ที่มีเหล่านั้นก็จะได้เอาไปเป็นไทยทานนะสร้างบุญกุศลต่อไปเนี่ย ปรากฏว่าทุ่งนาข้าวอะไรทั้งหลายเนี่ยนะก็ ให้พืชผลเป็นอย่างดี นะอันนี้เราก็ต้องพิสูจน์เราเอง เมื่อเราไม่พิสูจน์เรื่องเหล่านี้เราก็เลยไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมเท่าไหร่มันเริ่มหักเหแล้ว นะคนสมัยก่อนเขาเชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมเนี่ย นะคนไหนไม่ดีนะพวกผียังเอาไปซ่อนไปบังตาได้นะบางทีเดินตามหาก็ยังหาไม่เจอ ไม่รู้ไปไหนบางทีครบสามวันเนี่ยค่อยออกมาก็มีเนี่ยบางคนไปเก็บเห็ดเก็บอะไรหลงก็ไปในป่าในเขาเนี่ย นะเป็นคนมีบุญนะคนมีศีลมีธรรมเนี่ย นะบางทีกลับไม่ได้แล้วไม่รู้ไปทิศไหนแล้ว เดินไปเดินมาไปเจอบ้านคนอยู่ในป่า นะเขาหุงข้าวหุงปลาหุงอาหารให้กินนะเสร็จแล้วก็พาส่งออกมาป่านอกป่าอีก นะพวกชาวบ้าน นะพวกผู้ใหญ่บ้านพวก นะอาสาทั้งหลายก็ไปตามหาผลสุดท้ายเขาก็บอกว่าเนี่ย นะเรามาส่งได้แค่นี้ท่านเดินออกไปเองเถอะนะเขาก็ ดูอีกทีเขาก็หายไปไหนลูกก็เจออ้าวหายไปไหนมานี่ยาย ตั้งสองวันสามวัน เออ ยุงกัดไหมไม่มีแมงกัดไม่มียุงกัดเขาบอกโอ้ที่ในนู่นมี คนนะมีหมู่บ้านอยู่เขาเอาข้าวเอาปลาให้กินอันนี้คนบุญ คนบุญก็มีเทวดาคุ้มครองรักษา คนบาปนะจะเอาอะไรเป็นเครื่องรักษา นะนั่นเราทำบุญอะไรไว้ให้เป็นเครื่องระลึกภายในจิตในใจของเรา นะเวลามีปัญหามีความทุกข์อะไรนึกถึงบุญจนกุศลตัวเราเนี่ยขึ้นนะมาเป็นอธิษฐานบารมี นะเพื่อให้มันพ้นผ่านอุปสรรคนั้นไปได้หรือให้สำเร็จได้โดยประสงค์เนี่ย นั่นสมเด็จพระอาจารย์โตท่านถึงบอกว่าแข่งอะไรก็แข่งไม่ได้ แข่งบุญวาสนามันแข่งกันได้เลยแข่งไม่ได้ นะใครทำคนนั้นก็มีบุญวาสนาใครไม่ทำนะมันก็หมดบุญวาสนา นั่นก็อนุโมทนา นะกับทุกท่าน นะที่ได้มาทำบุญในวันนี้ นะถึงแม้ว่าฝนจะตกนะมันก็ไม่สามารถกั้นขวางคุณงามความดีนะที่เราจะประพฤติปฏิบัติเป็นข้อวัด นะเป็นกิจของเรานะให้เป็นนะอุปนิสัยของเรานะเป็นเหตุเป็นปัจจัย นะในทุกภพทุกชาติต่อไป ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันจันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังอุตาปจายโน จันตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปารังอายุโตภระโตทีโร วันนโทปฏิภาณโท สุกัสสตาตเมตาวีสุขังโสอธิคัจฉติอายุงดัตวาปรังวันนังสุขังจักปฏิภาณโท ติกายุยาสวาโหติยาตายตุปปัจจติติภวตุสัพพมังการัง ตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต